เราได้ผ่านเออได้นะ ตอบเอออีว่มกับกดดิอ่า เจ๋งเจ๋งเราก็ผ่านนะครับแล้วเราก็ไปลุยอันหนึ่งต่อนะครับ มาแล้วครับ
แปลดิแปลดิ เออ
มาแล้วเว้ยอ่าลุยลุยลุย นี่ครับเป็นตัวนี้นะครับเออน่าเป็นคนเหล็กนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ
โอ้
กูเปียดไอ้สัตว์ตัวเฮียลุงไงมอน ไอมอนไอมอนตัวไก่เลยครับ ตัวไก่ตำนานนะครับ โอ้ยโอ้ยจะตายตายเลยครับโอ้ยตายห่าเลยห่าเอ้ย เออผมลืมบอกนะผมเล่นจบหมดเลยครับผมปลดล็อกตัวละครทั้งหมดเลยนะครับเออ เออเออเก่งเก่งครับ โอ้ไม่บอกไม่รู้ใครถามใครถามกูตีนะครับ นี่ใครทำไม่ตายก่อนเอ้ยล่วงไอ้สัตว์
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมาลงมากูไม่เห็นตัวเฮ้ยเร็วกูไม่เห็นตัวไอ้เหี้ยลงมาเลยลงมาไอ้เหี้ยอ้วนข้างบนอ่ะเออ อ่าตายหมดตายหมดอ่าเปลี่ยนตัวครับ
เออจะบอกว่า
ตอนนี้ผมเป็นไอตัวเอออะไรวะ
ผมจะบอกว่ามะพร้าวโยนได้นะ
เอาหาจนได้ตัวกากเหี้ยมะพร้าวมะพร้าวไอ้สาระไอ้แบบผมเป็นตัวเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นแล้วหยิบปืนมาลบนะครับ
เอ้ยรอด้วย เอ้ยรอด้วย
อ้าวล่วงตายแล้วกู
บอกว่าให้รอไม่
ไอ้ห่าเอ้ย
ไม่เคยจะรีจะรอ
ตายแล้วเอาเอาเอาเข้าไปแต่ละคนเอาเกิดแล้วเหรอกู
อะไรวะเนี่ย
แบบแบบแบบเกิด
กูเป็นกูเป็นอยู่ตัวเดียวนี่ ที่ยังรอด
<laughs> มันก็
เอ้ยช่วยด้วย
มันมันก็เป็นเรื่องแปลกครับที่ม่อนได้ตัวกากแล้วก็รอดมาถึงทุกวันนี้นะครับ
โอ้
ผมผมได้กินจรวดนะครับเอาวัดเต้าหลินไงเทพ เอาเอ้ยปาระเบิด โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยไปลุย
เชื่อ
เขาจะปอนไม่ยอมลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายเลยกู
เขาจะปอนไม่ยอมลง
ไปคนสองใครวะ เออไปไปเลย
ดูแม
นี่ตัวกล้านะครับนายไปแล้วมุมลงมุมแมลง
ว
แลน
โอ้ยฮะไปไปมึงรีบไปแล้วเต็ม
จะเก็บมุมอะไร
นักลำคาญนะเออ
ดูดูดูความสามารถมุมอะไรอะ
เออเร็วไปดาวอ่อนเออไปแล้วเร็ว
ลาก่อน
<laughs> มุมแมลงก็จากไปนะครับไว้อะไรให้มันด้วยนะครับเออโอเคครับ
ตัวใคร
เกมนี้ครับเป็นเกมที่มันมากครับผมรับประกันเลยครับซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
โอ้ย
เป็นแปดบิตที่มันที่สุดในตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเล่นมานะครับ
แปะ
เกมกี่เกมมันเกมมันประจำปีนะครับเกมนี้นะครับ ไอ้อ่าอ่า ช่วยช่วยอะไรวะเออเดี๋ยวไปช่วยเด็กๆก่อนนะครับเด็กๆต้องการความช่วยเหลือนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับลุยครับโอเคครับไปครับเออเออเออ เออลุยลุยนะเก่ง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  อย่าพังพังรถก่อนระเบิดรถเออเก่งอ่ะรถอ้าวนี่นี่นี่อ้าวตายเลยกู
เอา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 
ไปไอ้คนต่อของใครวะมึงลงมาช่วยกูกูดิเออ
จริงๆเลย
ไปเดี๋ยวเออ มึงกลัวมันมันไม่ตายเหรอครับมึงใจทำไม่ตายครับ เป็นการเล่นที่มั่วมากนะครับ โอ้ยแม่มึงช่วยกูทีเนี่ย ก็คันมือไม้คันไม้คันมืออะไรผมได้หมัดไทเก๊กนะครับ
โอ้ไม่น่า
โอเคครับผมได้หมัดไทเก๊กนะครับ โอเค เออมันยังไม่ตายนะครับมันเรื่องนี้น่าปาฏิหาริย์นะแต่มันเป็นไปแล้วครับก็ลองเข้าใจ กันด้วยนะครับโอเคครับขึ้นดิสัตว์เราป้องอะไรบินเหรอเออ
เย้เย้รอดคนเดียว
เก่งเฮีย อ่าต่อไปครับผมผมได้เป็นตัวเออหน้าเป็นตัวอยู่เวลานะครับ
ตัวเนี้ยแหละ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
แก่แก่
อีห่าอีห่าบินนี่แม่งอะไรของมันก็ไม่รู้ครับ เล่นเกียร์ให้ชาวบ้านเขาดูนะครับ เอ้ยระวังระวังไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยระวังไอ้เหี้ยเออ เออ แม่งไอ้ตัวเล็กกวนตีนนะอีอีแก่แล้วน่ะไปไปไปเออ เปลี่ยนตัวก่อนเอ้ยไม่เปลี่ยนนี่หว่าช่วยเปรม ไม่แล้วกูลอกเอาลวกลวกขึ้นขึ้น ไอ้ห่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยลวกลวกลวก เอ้ยตายเลยกูเอาเข้าไปเอาเข้าไปฮ่า ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยตัดโห
มันบังคับไม่ได้อ่ะ
เจอบอสแล้วมาแต่บอสเป็นที่กากครับผมบอกไว้ก่อนครับกระจอกมากครับ สู้ผมไม่ได้ครับนี่ครับผมแปลงร่างก่อนครับ
พันดีเลยครับ
โอเคครับถ้าเป็นคนเหล็กครับถ้าใช้ร่างนี้มันจะทำอะไรเราไม่ได้นะครับ
อยู่อมตะ เนี่ย
อ้าวตายเลยกูอ้าว ลืมดูครับไอไอพีหนึ่งกับใครอ่ะ ไม่เล่นวะเออ ไอห่า อย่าบอกนะกูจะไม่มีบทบาทตอนสู้กับบอสเนี่ย อันนี้พวกพวกเด็กๆเขาสู้ไปนะครับ
แกจะเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยยังไงเอาตายตายไม่รอดไอ้ห่าแต่ละคนแม่ง เร็วมอนช่วยกูดิเร็ว เออไปเลยด้านโน้นด้านโน้น โตเกียร์นี่ฮะเอ้ย เร็วเร็วเร็วไอ้มอนมึงไปไหนเนี่ยโอ้ย เออพังทีสัตว์ ผมอะไรบนบาทนะครับเอาจบนะครับ เออแล้วว่าจะผ่านไอ้สัตว์อ่าตอนนี้เราก็ได้เคลียร์ด่านแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ